สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาอัปเดตดอกลิลลี่ของเราที่ปลูกไว้นะคะ ตอนนี้อายุ หกสิบ วันค่ะ หกสิบ วันพอดีเลยนะคะ เริ่มบานแล้วค่ะ ดอกแรกที่ตูมมาเมื่อวันก่อนนะคะ เป็นสีเหลืองค่ะ สวยมาก แต่ว่ายังไม่บานเต็มที่นะคะ แล้วก็ดอกอื่นๆก็กำลังจะทยอยบานค่ะ นี่คือลิลลี่อายุ หกสิบ วันนะคะ ต้นนี้ก็กำลังจะบานเหมือนกันค่ะ ยังไม่รู้ว่าสีอะไรลุ้นอยู่นะคะ แล้วก็มีค่ะ อันนี้อาจจะอีกหลายวันนะคะ กว่าจะบานใช้เวลานานมากค่ะ สวยมากๆค่ะเพื่อนๆ สวยจริงๆ สมการรอคอยเลยนะคะ โดยเฉพาะดอกนี้ค่ะ โตที่สุดและก็สวยที่สุดค่ะ คุ้มเลยค่ะ แต่นางใช้เวลานานมากในการจะออกดอกนะคะ ในการจะบานเนี่ย หกสิบ วันพอดีค่ะ สวยไหมคะ?